สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพพ่อแม่พี่น้องที่รักทางบ้านทุกท่านนะครับแม่ผมคุยกับท่านจันทร์ถูกคอเลยเรื่องบ้านดินผมนักเรียนอินเดียครับคนอินเดียส่วนใหญ่อยู่บ้านดินหมดเลยครับก่อมายิ่งคนจนอยู่บ้านดินนั่นเลยร้อนไม่ร้อนหนาวไม่หนาวสุดยอดมากเลยครับนมัสการครับท่านจันทร์ครับ
อาตมามีบทกวีที่จะนำมามอบให้กับท่านบรรณวิทย์เก่งเรียน บ้านดิน ได้อยู่ จะรู้ค่า บ้านดินนำพาพิษสลาย
เออใช่
ตรงนี้ท่านบินท่านบรรเข้าใจใช่ไหม
ทำลายพิษนะตึกดินเนี่ย
ใช่ไหม
ใช่ครับ
มันจะดูดสารพิษ
ใช่ครับ
เวลาท่านมีพิษอยู่ในร่างกายโดนพิษอะไรก็แล้วแต่เขาจะเอาท่านไป
ฝังดิน
ฝังดิน
ถูกต้องผมเห็นมาเยอะที่อินเดีย
ให้ ให้โผล่มาเฉพาะ
น่า
หน้า
ใช่ครับแต่ผมเห็นแล้วใช่ครับ
จมูก นั่นแหละ
ใช่ฮะ
แล้วมันจะมีอาการดูดนึบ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 
ใช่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 
นั่นแหละมันดูดพิษออกจากท่าน
อ่า
บ้านดินได้อยู่จะรู้ค่า บ้านดินนำพาพิษสลาย บ้านดินปลอดภัยใจกาย บ้านดินไม่ง่ายแม้มีเงิน
เออ
ท่านบรรณวิทย์เข้าใจไหมบ้านดินไม่ง่ายแม้มีเงิน
เขา เงินใช่ครับ
คือท่านมีเงินเนี่ยท่านก็หาช่างยาก
เดี๋ยว
หาช่างยาก
เดี๋ยวมันล้มทับ
บ้านดินสุขสงบอบอุ่น บ้านดินผู้มีบุญสรรเสริญ บ้านดินผู้มีธรรมอยู่จำเริญ บ้านดินผู้มองเมินมากมาย
อืม
มีคนมากมายมองเมินบ้านดินว่าเป็นของชั้นต่ำ
อืม ใช่
ที่อินเดียเป็นยังไงท่านบรรณวิทย์
เอาที่อินเดียบ้านดินเนี่ยเขาเอาเอาดินมาเรียงเรียงแล้วเป็นบ้านแล้วเขาอยู่เพราะว่าเวลาหน้าร้อนเขาร้อนมากอุณหภูมิห้าสิบองศา หน้าหนาวขอโทษที่หิมะตกเพราะฉะนั้นอยู่บ้านดิน happy เลยครับเหมือนเอสกิโมอยู่บ้านน้ำแข็งเลย
ขนาดนั้นเลยเนาะ
ใช่ครับแต่ว่าเขามีเทคโนโลยีในการสร้างบ้านดิน
เรื่องบ้านดินดูดสารพิษนี่ท่านบรรณวิทย์กรุณาอธิบายเพิ่มเติมหน่อยได้ไหม
บ้านดินดูดสารพิษเนี่ยที่ทราบมาเพราะผมตอนไปอยู่อินเดียเนี่ยผมเห็นว่าโอ้โหเด็กเป็นไข้โดนโน่นโดนนี่ตัวเป็นผื่นเขาขุดดินฝังไอ้ตอนแรกผมตกใจคิดว่ามันฝังเลยว่ายังไม่ตายอ๋อฝังแล้วโผล่มาแต่คอมันนอนคุยกันเฉยเลยเออหานอนคุยกันเป็นแถวเลยตรงที่ฝังอะ <laughs> แล้วก็ขึ้นมาก็หายแล้วเออเออ
เออ นั่นแหละ
ฮะ
อาตมาไม่น่าเชื่อนะว่าตัวเองจะมีบุญวาสนา สร้างบ้านดินไว้ห้าหลัง
โอ้ตั้งห้าหลังไม่ใช่ง่ายๆนะ
ห้าหลัง
เออ
แล้วบัดนี้ มีผู้ไปรีโนเวทซึ่งภาษาไทยว่าไงนะ
ตกแต่งให้สวยเอ
นั่นแหละ
อ
ไป รีโนเวทแล้วก็ติดแอร์ด้วยสิ
อุ้ยดินมันก็เย็นอยู่แล้วนะครับท่าน
ไม่เขามีคล้ายๆผนังมาทำเพิ่มอ่ะ
อ๋อครับ
ทำผนังเพิ่มทำ ฝาเพิ่ม
ครับครับ
บุแล้วดีเลยล่ะ
ครับอืม
สรุปก็คือสามารถติดแอร์ได้
อืม
สามารถติดแอร์ได้เป็นรีสอร์ทแบบเกือบๆจะเป็นรีสอร์ทห้าดาวอ่ะ
อ่าโอ้โหเล่นแอร์
สามารถทำได้ขนาดนั้นเลย
เล่นแอร์ด้วยเลยโอ้โห
เล่นแอร์ด้วยแต่ข้อสำคัญก็คือเป็นดิน
ครับ
สิ่งที่อาตมาพูดแล้วพูดอีกเนี่ยแล้วท่านบรรณวิทย์ตั้งคำถามกลับมาแบบแปลกใจมาก สัญญาณโทรศัพท์มือถือ
เออเนี่ยผมไม่รู้จริงๆเลยโอ้โห
สัญญาณโทรศัพท์มือถือปัจจุบันนี้ท่านอยู่ที่ไหนเนี่ยท่านจะหนีสัญญาณโทรศัพท์มือถือได้ไหมท่านบรรณวิทย์
ไม่ได้อยู่บนเครื่องบินสูงกำลังบินไปต่างประเทศมันยังเน็ตยังใช้โทรศัพท์เน็ตเข้าได้เลย
ขนาดนั้นนะ
เออท่านโอ้โห
แต่ปรากฏว่าพอท่านอยู่บ้านดินเนี่ย ท่านสามารถหลีกสัญญาณโทรศัพท์มือถือได้โดยที่ท่านไม่ตั้งใจ
เออนึกว่าอยู่อีกโลกหนึ่ง <laughs> อ่า
อะนั่นแหละท่านใช้คำพูดแบบนั้นได้เลย เหมือนได้อยู่อีกโลกหนึ่ง
อ่า
เพราะนั้นอาตมาจึงอยากจะฝากบอกกับท่านทั้งหลายว่า ถ้าท่านสร้างบ้านดินอยู่เนี่ยนะมันมันไม่ง่ายแม้มีเงินเพราะว่า ต่อให้ท่านรวยเนี่ย ท่านจะหาช่างมาสร้างบ้านดินเนี่ยก็ต้องหาแล้วหาอีกหาอีกหาแล้วอ่ะ
แล้วก็กลัวด้วยถ้าเทคโนโลยีไม่ถึงเดี๋ยวมึงพังมายุ่งเลย
ใช่ สำหรับอาตมาเนี่ยตั้งใจว่าบ้านที่อาตมาอยู่ที่อ่างทองเนี่ยนะบ้านเกิดเนี่ย จะอยู่ได้สักประมาณ เจ็ดร้อยปี
โอ้โหเจ็ดร้อยปีเลยเหรอครับ
บ้านดินจะอยู่ได้ประมาณเจ็ดร้อยปี
ครับ ครับ
ท่านบรรณวิทย์โปรดทราบ
โอ้โห ยาวกว่ากรุงศรีอยุธยาไปราชธานีอีก
ใช่จะอยู่ได้ประมาณเจ็ดร้อยปี
โอ้โห
เพราะนั้นเราก็ตั้งใจว่าจะพยายามบริหารจัดการชีวิต นำพาตนเองเนี่ย ไปสู่บ้านดินนี่ เป็นการทำบุญต่อชีวิต
ครับ
ต่อไป ถ้อยคำเกี่ยวกับเรื่องบ้านดิน มีอยู่ว่าขออนุญาตหน่อยเนาะ
ครับ
บ้านดินมีอยู่ว่า อาจารย์พินิจเขียวระยับ ทำบุญปุบปับปลูกป่า ย้ายต้นไม้ใหญ่ให้มาประดู่ศักดิ์รักษาบ้านดิน อ่างทองโพทองรมศักดิ์พร้อมพรักพี่น้องเอกทักษิณ หลังงานศพแม่พ่อต่อชีวิน พัทลุงบำรุงถิ่นถึงอ่างทอง
อืม
คือนอกจากอาจารย์พินิจเขียวระยับท่านจะบริจาค
อืม
ต้นไม้ใหญ่
อืม
คือต้นไม้แต่ละต้นเนี่ยบางต้นก็ต้องหลายพันบาทนะนะกว่า
แน่นอนครับ
ประมาณสักสิบเมตรอ่ะ
ใช่กว่าจะโตนะครับ
นั่นแหละกว่าจะโตปรากฏว่าท่านบริจาคให้เราฟรี
อืม
นี่เห็นไหม
ฟรีเลยนะครับอ๋อนี่เลย
ท่านโปรดโปรดสังเกตดูบ้านดินเนี่ย
โอ้โห
แล้วก็การปั้นคล้ายๆปั้นอิฐบ้านดินเนี่ยท่านบรรณวิทย์โปรดดูสิ
โอ้โหปั้นฝีมือครับฝีมือ
ใช่ เหมือนเหมือนกับการปั้นอิฐบ้านดินเนี่ย
ฝีมือ ฝีมือ
แล้วก็การสร้างบ้านดินให้อยู่ในสภาพที่น่าอยู่โปร่งอะ
ครับ โอ้โห
ถ้าแบบนี้ไม่ต้องติดแอร์ก็ได้นี่ท่านบรรณวิทย์
ไอ้นี่ไม่ต้องติดแล้วครับเพราะธรรมดาที่ที่ผมอยู่ที่อินเดียเวลาหน้าร้อนเขาสี่ห้าสิบองศาก็ไม่ร้อนนะครับ
เพราะฉะนั้น การปั้นอิฐ การปั้นคล้ายๆซีแพคใช่ไหม
ใช่ครับ
นั่นแหละ แล้วก็เอาต่อมาเป็นบ้านดินเนี่ย จึงมีพลังชีวิตที่สวยสดงดงามมาก อาตมาเองเนี่ย รู้สึกได้เลยทีเดียวว่าตนเองทำบุญอะไรไว้ก็ไม่รู้ มีวาสนา มี พลัง ของชีวิตที่เบิกบานแจ่มใส แล้วก็นี่ท่านมองดูการเอาอิฐดินเนี่ย วางซ้อนทับ
ใช่
เป็นชั้น
ใช่ฮะ
ๆยังสวยสดงดงามดังที่เห็นและเป็นอยู่
อ่า
ถ้าท่านบรรณวิทย์ประสงค์จะไปอยู่บ้านดินของอาตมาอาตมายินดีมอบให้
ครับ
โดยที่ไม่ต้องเช่า ไม่ต้องจ่ายสตุ้งสตังใดๆนะ
อืม
หนึ่งหลังเนี่ย ไปอยู่ที่อ่างทองตีซะว่าเดือนหนึ่งไปอยู่สักวันหนึ่งคืนหนึ่ง ก็กลับมาชาร์จแบตเตอรี่แห่งชีวิต ได้อย่างดียิ่งแล้วอะ เราสามารถนำกล้องไปบันทึก การรีโนเวทบ้านดินนะ
ครับ
แล้วก็การพักอาศัยอยู่บ้านดินเนี่ย ให้อยู่อย่าง เบิกบานสบายใจ เนี่ยคือสิ่งที่ท่านดูภาพบ้านดินแล้วเป็นยังไงบ้างท่านบรรณวิทย์
โอ้คลาสสิกมากเลยครับ มีรากไม้อยู่ที่ดินด้วย โอ้โห มันเท่มากนี่แหละครับ แล้วเราจะคุ้นกับธรรมชาติครับ โอ้โห เห็นไหมครับ มีรากไม้รากออกมาด้วย แหมไม่ได้บรรยากาศสุดๆนะครับ
โปรดสังเกตว่า เวลาเรานำ แหมดูแล้วเหมือนกับเป็นบ้านดินอันนี้บ้านดินท่านจันนี่
อ่า บ้านดินเนี่ยครับ มีประตูได้ด้วย
นี่
เอ่อ ตีวงกบไปแล้วเนี่ยครับ
บ้านดิน
อ่า
ท่านจันอ๋อครับคล้ายครับคลา
ครับ ครับ
แต่ไม่ใช่ซิทีเดียวแต่มันก็คล้ายๆดูดูแล้วมันเหมือนเหมือนกันหมดอะ
ครับ อ่า
ตามภาพที่เจ้าหน้าที่นำเสนอบ้านดินมาเนี่ย อาตมาขอ บอกกับ ท่านไว้เลยทีเดียวนะว่า
ครับ
เนี่ย อาตมามีบทกวีประกอบเกี่ยวกับเรื่อง
มี บ้านดินนะครับ
บ้านดิน
ครับ
อย่างสำคัญเลย
อ่า
และก็เชื่อเหลือเกินว่าพวกเราเนี่ย จะมีพลังในการสร้างบ้านดิน
ครับ
เพื่อดูดสารพิษออกจากร่างกายของเรา
โอ้โห
นี่ มาแล้ว ปรากฏว่า บ้านดิน ปลอดสัญญาณมือถือ ใครอยู่คือผู้มีโชคในโลกล่า คลื่นรบกวนสมองมิต้องมา ค้นพบว่าบ้านดินถิ่นปลอดภัย บ้านดินมิร้อนหนาวมากนัก ผ่อนพักดูดสารพิษจิตสดใส อาจยั่งยืนนับหมื่นปีตอนนี้ไป พรอันใดจากบันดาลมีบ้านดิน
เออ
ถามว่าพรอันใดจากบันดาลมีบ้านดิน
นี่โชว์ปลั๊กไฟให้ดูด้วยเท่ไหมล่ะเออ
คือมันไปกันได้กับชีวิตยุคใหม่
อ่า
คือไม่ได้แปลว่าคนคุณอยู่บ้านดินคุณจะต้องล้าหลัง ชนิดที่ไฟก็ไม่ใช้ เทคโนโลยีใดๆก็ไม่มีนะ
ครับ
เพียงเออนี่เป็นยังไงบ้างภาพที่เห็นและเป็นอยู่
เท่ดีครับและหลังคาทำด้วยอะไรครับท่าน
หลังคาทำไมยังใช้ โลหะธรรมดา
แฝก อ๋อครับครับ
แต่ของเขานี่หลังหลังคาอะไรนะที่ปรากฏในภาพเนี่ย
น่าจะเป็นแฝกครับแล้วก็เอาเอาเอาดินเหนียวแปะ เอาดินเหนียวแปะแปะแปะบนแฝกครับ
เพราะฉะนั้น บ้านดินปลอดสัญญาณมือถือ ใครอยู่คือผู้มีโชคในโลกล่า คลื่นรบกวนสมองมิต้องมา ค้นพบว่าบ้านดิน ถิ่นปลอดภัย บ้านดินมิร้อนหนาวมากนัก ผ่อนพักดูดสารพิษจิตสดใส อาจยั่งยืนนับหมื่นปีต่อนนี้ไป พรอันใดจากบันดาลมีบ้านดิน
ดินโอ
เพราะนั้นท่านบรรณวิทย์จะมีบ้านดินอยู่เนี่ยต้องเป็นคนมีพรบันดาลมีบ้านดินนะ
้ ไม่ใช่ธรรมดานะเอ
ไม่ใช่ธรรมดา
อ
เพราะฉะนั้นก็ขอเชิญที่อ่างทอง บ้านดินรมศักดิ์เชิญ
เอาละครับเวลาหมดแล้วครับท่านใจกับผมต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เจริญธรรม